ถึงแล้วนะครับ สนามบิน อินชอน เดี๋ยวเราจะเข้าไปก่อน แล้วเราก็จะนั่งรถไฟเข้าไปในเมืองกันนะครับ โอ้ทุกคนใหญ่มาก เดี๋ยวเรามาแวะซื้อเติมเงินในบัตรกันก่อน นี่เรามาซื้ออะไรกัน
ซื้อบัตร
ซื้อบัตรอะไรครับ
บัตรรถไฟฟ้า
ซื้อบัตรรถไฟฟ้านะครับ
บัตรเติมเงิน
บัตรเติมเงินทุกคน
มีให้เลือกลาย
โอ้ ลายนี้น่ารักลายนี้น่ารัก ซ้ายมือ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  ลายนี้น่ารัก
จ้ะเนี่ยโหเขา
โอ้กดมาเยอะจังเลยอ่ะกดมากี่บาทเนี่ย
เนี่ย5,000
แล้วมันต้องซื้อกี่บาทซื้อยังไงอ่ะในนั้นมีกี่บาท
ไม่มีมันเหมือนแค่ซื้อบัตรเฉยๆ ในราคาประมาณ
อ๋อ
มันเท่าไหร่พัน อ๋อ แล้วอันเนี้ยอ๋อน้ำ
4,000 วอน
อะไรพัน โอ้4,000 วอนก็เกือบ100นะ
4,000 วอนก็เท่าไหร่
100 1,000 วอน20 บาท
1,000 วอนคือ20 บาทนะทุกคน เราจะมาซื้อบัต
แตกแบงค์พอดีเลย มีกระเป๋าตังค์ใส่ไหมนะ
ร 4,000 วอน
เอาเวนกัน
อะไรนะ
ขาด
ขาด
เซม
same same same
ไม่มีอันนี้ ไม่ได้
บอกก็
อ๋อ
ชีมันนี่อ่ะตอนนี้ว่าชีมันนี่
แล้วเติมเงินเข้าไปยังไง
ต้องไปเติมที่ตู้ข้างหน้าปะ
อ่า
นั่นแหละครับ
หวาน
เอาใหม่นะทุกคนก็คือเราจะมาซื้อบัตรเติมเงินเพื่อจะนั่งรถไฟ เดี๋ยวเราซื้อตรงนี้ 4,000 วอน เอาเหมือนกันครับ โอเค ขอบคุณครับ เขามีรายเดียวเหรอ
ใช่มีอะไรเดียว
ออนเนียน
ตอนนี้
อันนี้คือเติมเงินโทรศัพท์เลยเหรอ
คาเฟ่ปลอมเหรอ
ใช่ มันเป็นแบบคาเฟ่ชื่อออน
แล้วคาเฟ่นั้นมีเก้ง
เอาที่มันถ่ายรูปได้ดิ
นี่ไงเนี่ยคาเฟ่เนี้ยดัง
เหรอ
ใช่
หลอกปะเนี่ย
ไม่หรอก พอบเยอะมาก <laughs> ผู้ชายคนนี้ยิ่งกว่าคนเกาหลีอีกคนเกาหลีไม่แต่งขนาดนี้นะ
เขาแต่งขนาดนี้จ้ะ
ที่บอกว่าเป็นผู้ชายคนเกาหลี
แล้วอันนี้คิวคือกี่อาทิตย์ละ
เฮ้ยนานแล้ว
เป็นเดือนแล้วเหรอ
ละ
ที่คบกันมาไม่ใช่เหรอ
จะ 2-3 เดือนแล้วปะไม่แน่ใจอะ
หรือสัก
ต้องโดนบ้างอ่ะชีวิตเนี้ยจริงๆคิ้วอ่ะ
เออ
ตั้งใจไว้แล้ว
แล้วโดนอ่ะ
ขอรอเคลียร์เงินก่อนนะ
มันเท่าไหร่เอง
โอ้โหแพงนะ
2,000 กว่าบาท คือ
เป็นหมื่นจ้ะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
จะทำฟรี
ตัวมันเล็กก็เสื้อ
อืม
ซื้อใหม่
ทุกคนอันบัตรอันนี้คือ 4,000 วอน 4,000 วอนประมาณ100 กว่าบาท
อืม ไม่มีเทคข้างในหรอก แต่ไว้ใจ
ของในตำนาน
T-Money Card Use Guide
มีอยู่ใบเดียว
ต้องจ่ายก่อนใช้นะทุกคน
ไม่เห็นจะหนาวเลยคะ
มาเดี๋ยวเราจะลงไปชั้นใต้ดิน
ใช่ไปB1
เพื่อไปขึ้น
ไปขึ้น
ดีพี่มังคุดมีคน คุยละ
Airport Rail Link
แอบ
ไปมักกะสัน
อืม
Airport Rail Link นะครับ
มาสาย ลาดกระบัง
แล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็เดินตรงไปยาวๆไม่เห็น
ไม่เคย ผ่านหรือเปล่าคาเฟ่นี้เอามาแบบว่า
แต่ว่า
เอามาให้ดูว่าผ่านหรือเปล่า
แต่ว่า
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินไป
ใช้เวลากี่นาทีถึง ตอนนี้บ่ายโมงแล้ว
รถไฟ เหมือน Airport Rail Link ครับ
นี่ตามคาเฟ่แค่ ไต้หวัน อ๋อแล้วก็เซี่ยงไฮ้
อืม
ปวดฉี่ไหมปวดฉี่ไหม
ข้างหน้ามีห้องน้ำ
ปวดฉี่ไหม
ปวดช่วยไปฉี่เหรอไปดิ เอากล้องไปถ่ายด้วยเหรอ
เลิศ
เลิศ นะ
อยากเห็นน่ะ
เอาไม่พอ เอาแต่วันนี้ให้ดู
<laughs>
ก็ออกเป็นเลิศ อัดอยู่นะตอนนี้
นะ
อัดกล้องอยู่
ใช่
แล้วเอาลงด้วย
ไม่ปรากฏภายเมียได้ยิน อยากเห็นอะไรเหรอ
ไม่เฮียชอบ
Airport Railroad ว่ะไม่ใช่ Rail Union เราต้องตรงไปไม่ใช่เหรอเธอ อ๋อ
ดูดีมาก เหมือนเคยมา
เข้าไม่มีแล้วเหรอ
นี่
ทางเข้าเข้ามันไม่มีแล้วเหรอข้างหน้า
เดี๋ยวรอข้างหน้าเนี่ยแหละ อ่ะไปเข้าด้วยกันแป๊บเดียว
ทุกคนห้องน้ำมันหรูมาก เดี๋ยวขอตั้งฉี่ก่อนนะ
ความดีเหรอ
อยากเซ็ตผมอ่ะหน่อยว่ะ แล้วดูดิ
มาแล้ว
ไฟฟ้าสถิตฉ่ำ หน้าซีดมากแก้มเกิมไม่ได้เติมเลยค่ะ
ไม่ทันเลยเหรอ
ไม่ทันไม่ทันแบบไม่ทันจริงๆ
ทำอะไรมาไม่ทัน
ทะเลาะกับแอร์อยู่
ฮะ
ทะเลาะกับแอร์
อ๋อ
มันร้อนอ่ะนี่แบบไม่ไหวอ่ะ สรุปคือขอพัดลมมาเหรอ
เอาเตียงเสริมมานอนดิ มานอนห้องเนี้ย
ไม่ขอพัดลมมา
아니, 아무 불이 안 들어와, 불이. 야, 잠깐만요. 안 되는데? 예. 17단도 안 되고 불이 안 들어와.